แล้วคือหายไหนเนี่ย เชิญดูหนูดีโอ้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับหนูนะคะหนูจะมารีวิวกระดาษกินได้นะคะ ก็จะมีทั้งรสสตรอเบอรี่นะคะนี่คือรสสตรอเบอรี่เห็นไหม
มีรสอะไรอีก
บาง องุ่น
องุ่นนะแล้วก็สีม่วงรสอะไรอันนี้รสอะไร
องุ่นค่ะเขาเขาเขาถือองุ่นอยู่
เออใช่ใช่องุ่นองุ่นอันนี้รส
อันนี้รสอะไรเนี่ย
ขอดูหน่อย
เนี่ยเขาไม่รูปตัวเนี้ย
ลิ้นจี
ลิ้นจี่อะคะ
่
ลิ้นจี
และอันสุดท้ายก็คือ
่ โค ลา
โคลา
โคลา
มีทั้งหมดสี่รสชาตินะ อาจจะชิมรสไหนก่อน
เอ่อสตรอเบอรี่ก่อนดีกว่า แขกรับเชิญมาช่วยได้เดียวที่หนูแกะสตรอเบอรี่ได้นะ
อืม เป็นยังไงเป็นกระดาษยังไงคะ
เป็นกระดาษอย่างนี้
เป็นกระดาษเลยเหรอ
กระดาษทิชชู่นี่
เอ้ยเป็นเหมือนกระดาษทิชชู่เหรอ แกะดีๆแกะดีๆอุ้ยขาดเลยเฮ้ย
อุ้ยขาดเลย
เป็นกระดาษจริงๆด้วยเอ้ยเป็นเหมือนกระดาษจริงๆเลยนะไหนลองดีลองชิม
อืมรสสตรอเบอรี่
เป็นรสสตรอเบอรี่เหรอ
โปสการ์ดอะ
ค่ะ
อร่อยไหม อ่ะให้นะดิวชิมบ้าง
มันมันเป็นอย่างนี้
ให้นะให้นะดิวชิมบ้างแกะออกมาสิ อืมไม่เอาแผ่นใหม่เหรอ
ดูไม่น่ากินเลย
<laughs> ทำไมพูดอย่างนี้น่ากิน <laughs> เป็นไงบ้างคะรสชาติของสตรอเบอรี่
อร่อย
นี่นะคะเหมือนกระดาษจริงๆด้วยบางจิ๊ดเดียวเองเนาะ อันนี้ก็ราคาประมาณสี่สิบกว่าบาทนะซื้อในฟู้ดแลนด์
แล้วเดี๋ยว
อืมกระดาษจริงๆด้วยแม่ลองชิมบ้าง
ลองชิม แล้วเดี๋ยว
เหมือนเหมือนการ์ดอะ
เหมือนอืมเหมือนโปสการ์ดกลิ่นก็จะเหมือนสตรอเบอรี่ หอมๆนะอร่อยไหมหนูดี
มันก็กรอบ
กรอบๆใช่ไหม
อ่ะ
เป็นไง
อืม นี่ค่ะ
อืม อันนี้กินแล้วฟันผุไหมเนี่ยขอดูหน่อย มีพลังงานเก้าสิบน้ำตาลน้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัมไม่มีไขมันไม่มีเอ้ยไม่มีโซเดียมแปลกมาก เฮ้ยดูโอเคนะไม่มีโซเดียม
ใช่
นะคะรสสตรอเบอรี่เนี่ยเขาบอกมีน้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัมนะแต่ว่าเนี่ยรสอันนี้ อันนี้ไม่มีเลยไม่มี
แล้วก็โคล่าเหรอคะ
เออโคลาก็ไม่มีเลย
ส่วนนี่เหรอคะ
อันนี้ยังมีน้อยกว่าหนึ่งกรัมใช่ไหมแต่ว่าสองอันเนี้ยไม่มีเลยนะอะเป็นยังไงบ้างรสสตรอเบอรี่รีวิวรสชาติรสสตรอเบอรี่ก่อน
ก็คือมันอร่อยแล้วกลิ่นมันก็หอมอร่อยดีนะคะ
โอเค
รสนี้ไม่กินหนูจะเอารสนี้แต่เปลี่ยนใจเป็นรสนี้มันเป็นสีฟ้านะคะ
โอเคมา
ใช่องุ่นเหรอ
ลองลองลององุ่น
องุ่นมันสีม่วงนะ
อืมแต่เขาทำเป็นแพ็กเกจสีฟ้ามา
แต่นี่สีม่วง แต่นี่เป็นสีม่วง
อ่ะลองแกะดู ให้นาดิวช่วยแกะไหมอ่ะลองลองรีวิวสีฟ้าอู้
โอ้โหจ่ายเองได้
เป็นยังไงบ้าง
แกะตรงนี้ดูเพิ่มดีกว่า
อืม แกะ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 
แกะ ได้แล้วชิ้นแรก
อ้าว
ชิ้นแรกอยากวาดไหมเนี่ย
มา
วาดรูปดีกว่า
วาดในกระดาษได้เลยใช่ไหมอ่ะไหนน้องดีลองชิมดู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูก็
งำ
เฮ้ย
ยังไง อ่ะไหนแม่ลองแม่ลอง อืมอันนี้เหมือนกระดาษเลยอะ
อืมอืมเด็ก
อร่อยครับ
ให้นะดิวลอง
อืม
ไงบ้างคะรสชาติ อืม
มันเหมือนกระดาษจริงๆอ่ะ
อืมอันนี้อันนี้แบบอ่อนนะกลิ่นอ่อนนะอันนี้แม่ไม่ให้ผ่านแอดแอด
หนู
หนูไง
ไม่ให้ผ่านหรอก
อืมแม่ว่าสตรอเบอรี่หอมกว่านะ
หนูว่าสตรอเบอรี่ให้ผ่านขอดมก่อน
อืมอันนี้มันอ่อนมากอ่ะหรือเขาใส่แบบ
แม่ลองดมสิคะแม่มันเหมือนหมากฝรั่งอ่ะ
อืมกลิ่นแบบแห้งมากอันนี้ให้นะดิวดม อันนี้
อืม
อืม อันนี้ให้สองคะแนนหนูดีให้กี่คะแนน
หนึ่งคะแนน
ให้หนึ่งคะแนนแล้วดิวให้กี่คะแนน
ศูนย์จุดห้า
<laughs> โถ่เอ้ยใจร้ายมากแต่สตรอเบอรี่ให้กี่คะแนนน้องหนูดี
สิบเป็นล้าน
สิบสิบเต็มเลยนะโอเค
สิบเป็นล้าน ต่อไปก็ mix berry นะคะ
อ่าต่อไปเป็น mix berry นะลองดู ว่าจะยังไง
อ้าวกูด โอ้
ป้าเป็นยังไง
อืมอืม
โอ้โห mix berry ดูใช้ได้นะ
ใช่ค่ะลอยอะ
มีรอยอะไรอ่ะได้ได้ได้กินได้
ร้อยกัด
ลอยเรา <laughs> เพราะว่าหนูหิวจนกัดเลย
เป็นไงหอมไหม หอมไหม
กินเหมือน กินเหมือนสีฟ้านี้เลยอ่ะ
จริงเหรออ่ะลองชิมลองชิมลองชิม
แม่แม่จะลองดู
ให้นาดูลองชิม อ่ะ
อืมกินบ้าง
อืมอันนี้ก็กลิ่นบางเหมือนกันอ่ะลองอ่ะแม่ลองอ่ะน้องหมูดีลองนะดิวลอง
อืม
อันนี้ก็ อันนี้อันนี้ไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะ
อืมซื้อจากที่ไหนเนี่ย
มันก็ลาเปล่าๆอ่ะ
อืม
ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์ค่ะ
กุลาน
อืม อันนี้ อันนี้
เดี๋ยววาดรูปดีกว่าตื้อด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 ื้อหัวใจเอางงงง
อืม อันนี้เป็นไงบ้างน้องหนูดีให้กี่คะแนน
ไม่พอหรอกทุกคนมันเป็นอย่างนี้ค่ะกระดาษเนี่ย
ทำไมมันบางๆใช่ไหม บางเจี๊ยบๆเลย
มันอย่างนี้
อ๋อเป็นรอย
เห็นไหมมันเป็นตัว
ลองชิมเหมือนกระดาษจริงๆเลยเนาะ อืม แต่รสนี้แม่ให้แม่ให้ห้าคะแนนอะแม่ว่าดีกว่าเมื่อกี้
ไม่ หนูหนูก็ให้ห้าเหมือนกันนี่ทุกคนมาเป็นอย่างนี้เวลาฉีกมา
อ๋อมันฉีกได้เป็นอย่างนี้เหรออ๋อเป็นสองแผ่นได้ด้วยเหรอ คือแบบทีละนิดใช่ไหม เป็นไงกินแล้วมีความรู้สึกไงเพลินๆเหรอ
แม่ชิมแบบแบบกระดาษอย่างนี้สิอีกด้านหนึ่ง
อืมอันนี้จืดจืดเลย ไม่กลิ่นอะไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
นี่คือรสชาติที่หนูคาดหวังที่สุดโคลาที่หนูอยากได้มานานเลย มาชิมกันเถอะ เฮ้ยมันเป็นสีนี้อ่ะ
เป็นสีครีมอ่อนๆ
เหมือนสีเนื้อเราไหม
ลองดมลองดม อืม ขาวกว่าหนูดีนิดนึง แต่
เฮ้ยกินโคลาจริง
อืม ให้น้องดิวดม โคล่าไหม
อืม
หามาลองลองลอง
ได้กินแล้วหิวเลย
แต่ความจริงเราต้องไม่คาดหวังนะ เพราะว่าเราแบบคิดว่าจะกินกระดาษอะ อ่า น้องดีลองก่อนเอาแม่หนึ่ง
แม่หนึ่ง แล้วดีสอง นะ
ดีก่อนเลย ออกรถมาสุดนั่นแหละ
อันเนี้ย
โคลาจริงอ่ะโคลาของจริงอ่ะ
โคล่าคือกินเข้าไปแล้วได้ แล้วกลิ่นโคล่าจริงๆ
เดี๋ยว นี่ค่ะท่านผู้ชมขนมพวกนี้เหมาะสำหรับเด็กมากเลยนะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีโซเดียมนะคะ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นขนมทางเลือกที่เหมาะสำหรับเด็กที่หัดทานขนมเนาะ เพราะว่ามีแต่พลังงานแทบจะไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีโซเดียมด้วย
โซเดียมนี่ไม่ดีนะคะ
อืม ทำให้อะไรรู้ไหมคะ
ทำให้หมดทำให้เป็นอะไรเป็นอะไร หนอมาอืมเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับขนมฟรีนะคะ ถ้าแต่ถ้าอยากกินก็ มา ซื้อจากครับเอ้ยซื้อจากที่ไหนนะฟู้ดแลนด์นะคะก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย